พี่น้องครับ แล้วมื้อนี้พ่อเฒ่าเงาะกับมา หาปลาหม่องเก่าแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันวาเลนไทน์นะครับเนาะวันแห่งความรักแต่พ่อเฒ่าเงาะก็ บ่ได้อยู่ บ้านนะครับเนาะมาออกมาหาปลา ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความ สุขนะครับในวันแห่งความรักนะครับเนาะ เรามาหาปลาอีกที่เก่าแล้วครับ เอ่อเบิ่งกันครับพี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศเพิ่นสูบน้ำใส่อ้อยนะครับเนาะนี่เครื่องเพิ่น ย้อนแสงจักหน่อยนะพี่น้อง มาเบิ่งกันครับว่าพี่น้องพ่อเฒ่าเงาะสิได้บ่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งกัน ครับพี่น้อง ประตูแล้วก็วานป่านะครับเนาะ เบิ่งว่าเราได้บ่ โอ้พี่น้องป่าเราได้บ่
ปลา โบล่ะ
ย้อนแสงเลยพี่น้องเด้อ
ปลาขาวปลาขาว
เอาตะเพียนปลาขาวสุ
ปลาขาวพี่น้องเอ้ยปลาขาวตะเพียนปลากระยง นี่คือปลา
ปลาขาวปลากระแยงก็มี ย้ายเอาไปเฮ็ดเลยติ
เออไปแล้วไปถ่ายน้ำยายอีก
อืม
ไปถ่ายยายอีก ยายเห็ดอยู่ห่มพุ่นละ ห่ม กระเดาผมไปถ่ายน้ำยายอีกอีกหลาย
ทางปุ่นบ่ตัวใหญ่ปานใดวะ
อืม
ปลาขาว
เป็นสวนคนไปชั่ว เราก็จะมาสั่งดิ ของดีๆเนาะ
น้ำเพิ่นสูบใส่อ้อยนะครับเนาะในห้วยน้ำมันเลยบกลง น้ำเลยแห้งลงนะครับ พ่อตาเราก็สิ หว่านเอาแหที่หว่านปลาขาว
มึงคือลบจะ
ปลากระแยงปลาเสื่อมนะครับ
มึงมาตกนี่สิเป็นจ้ะ
แม่นหม้องนี้แหละผมตกอะ ลมบัวมาจำขาลิบ ย้อนแสงนะพี่น้องมันก็คือว่าละแดดแจ้ง แดดมันแห้ง พี่น้อง ฮึฮึถึกแล้วตู้ อ่ะปลาขาวอ่ะ เลียนกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละปลา เขากัดมันไปเลยดิ พูดน่ะ <laughs> เต้นกับพ้องกัน พูดน่ะพี่น้อง ติดอยู่ในแหขาวเพิ่นๆเพิ่นๆอยู่ปลาขาว อ่า พี่น้อง ปลาขาว นี่แต่ตัวงามพี่น้องเลย เออ <laughs> ปลาขาวสวยด้วยซุ่มนึงอ่ะ
อืม
เออมันซ้ำนี่พอดีตู้เฮ็ดแพ
อืม
เฮ็ดตาก
ที่แล้วก็สิคั่วเก็ดคั่วซื่อๆแหละตัดหัวออกซื่อๆนี่แหละ
เออพอดีเลยแต่ซ้ำนี่
มันมันทีเด้ มูนี่มันเต้นออกว่าได้เด้ซุมมันไปติดแหมึงเต้นออกจากแหกู
<laughs>
เนี่ยซ้ำเนี่ยก็มือ
เออ
โอ้ปลานางกับมีตัวนี้ไหม โอ้ปลาอย่างกูตำแหกูตึกไผ่จวดไปเลยไหมคือมันปลาคอวะ
ปลาคอด้วยเหรอ ปลาคอ
จึกจึกจึกวันที่เขาเผาวันคาบบ่คาบอ่ะ
มีอยู่นี่ละปลาคอ
ไผ่จวดออกไปเลยไหม
ดีบ่ดีเซ็ตเจ้าเลยคันเจ้าว่านอยู่นี่กลับไปกลับมาอยู่นี่
วานอยู่นี่แล้วกูดิลบไปลบมาอยู่นี่แล้ววัดมือแล้วมือเนี่ย
เซ็ตเจ้าได้เลยเนี่ย
อืม
ผมมันสิเน่าแล้ว
นี่ตัวน้อย
เครื่องของแล้ว ตัวน้อยเลย
เดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดอีก ขาวอีไทยตัวนี้ ขึ้นมาหอดพี่ ไปไล่อ่างนี่เว้ยหลอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บละรุ่น
อืม
<laughs> สมู ขาวอีไทย นี่ หน่อยก็ปล่อยไป โอ้ย
ครับพี่น้อง ย้ายเรามาคั่วพร้อมพี่น้อง
<laughs> ตัวปลา
เหยียบความพี่น้องมีเครื่องความ
เรื่องรถดียังก็พร้อมเรียบร้อย
อืม ค่อยเฮ็ดไป อันนี้ไปก็พ่อต้องเงาะได้ไปคั่วเองนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายหนุ่ยค่าหลานหน่อย ครับพี่น้อง สรุปผลงานพ่อเฒ่าเงาะครับผม นี่แหละครับ หาปลามื้อนี้ครับแหทีครับพี่น้อง บ่ได้เอาแหห่างไป แหทีวัน ปลากระแยงครับปลาขาว ปลาเสื่อมนะครับเนาะ นี่ก็เป็นผลงานของพ่อเฒ่าเงาะนะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อของช่องในหนุ่ยหัวล้านครับผม ขอบคุณครับ